สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พูดถึง ภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นภาคจ่ายไฟของ อ่าถ้าพูดง่ายๆเป็นภาคจ่ายไฟอเนกประสงค์นั่นแหละ คือจะเป็นไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ไฟออก ห้า โวลต์กับ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือเอาไปใช้งาน อะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ไฟ ห้า โวลต์นะครับ หรือว่าถ้าจะใช้ แปด โวลต์ ก็ใช้เป็น ตัว regulate regulator นะครับ ตัว ไอ ซี ลดแรงดันก็ได้นะครับ เจ็ดแปดศูนย์แปด นะครับ เพื่อลดไฟ แล้วนำไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ผมนำมาให้ดูนะครับ เพราะว่า ในงานของเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะมี นี่นะ ก็จะมีไอ ชุดชุดไฟตัวนี้นะครับ เป็นชุดไฟ สิบสอง โวลต์ กับชุดไฟ ห้า โวลต์ เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับตัว ของ samsung นะครับ ก็เป็น ก็ถือว่าเป็นบอร์ดตรงรุ่นเลยนะครับ สามารถยก ยกบอร์ดเก่าออก แล้วก็ใส่บอร์ดใหม่ไปได้เลยนะ ไอไอที่ตรงรุ่นนะครับ มันมีอันที่ตรงรุ่น อ่า อยู่หลาย อยู่หลายบอร์ดอยู่ หลายรุ่นของบอร์ดอ่ะ อ่า ช็อกเก็ตก็ตรงนะครับ ช็อกเก็ตก็ตรงด้วย อ่า ตัวนี้นะ ก็ สามารถยกบอร์ดเก่าแล้วก็เสียบ สายไฟ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็สายไฟออกได้เลยนะครับ ไฟ ห้า โวลต์ สิบ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ สำหรับบอร์ด อ่า ของที่เป็น อันที่เป็นมอเตอร์ธรรมดานะ ผมไม่พูดถึงมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ มันจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อย ตัวที่เป็นมอเตอร์แบบ ไฟธรรมดา มอเตอร์ทั่วไปครับ ของเครื่องซักผ้า ที่เป็นถังเดียวนะครับ ก็บอร์ดส่วนใหญ่ของเขาจะใช้ไฟ ห้า โวลต์กับไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ ส่วนเอาไป เป็นลดไฟเหลือ สาม โวลต์ อ่า หนึ่ง โวลต์ อะไรก็ว่าไปกันไปที มันก็จะลดต่อจากตัว ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์นี่แหละ แต่ไฟหลักของมันก็คือ สิบสอง โวลต์ กับ ห้า โวลต์ แล้วก็ผมจำได้อยู่ว่าผมเคยแปลง ใส่ของเครื่องพานานะครับ ภาคจ่ายไฟพานาเนาะ มัน มันเสียนะครับ วงจร switching เสียก็สามารถใช้วงจรนี้แปลงใส่ได้นะครับ แล้วก็วงจร เครื่องซักผ้านะครับ ตัวรุ่นอื่นๆเลยนะครับ อืม เดี๋ยวแถวนี้มีป่ะ มีอยู่ อ่ะ อย่างเช่นนะ อย่างเช่นนะครับ ตัวรุ่นนี้เนาะ ตัวรุ่นเนี้ยมันจะใช้ตัว ไอ ซี ตัวเนี้ย โมดูลตัวเนี้ยลดไฟให้เหลือ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มาลดเหลือ ห้า โวลต์นะครับ นี่นะที่ผมเคยเคยนำเสนอไอ้เคยสอนไปเนาะครับ ก็ ถ้าจำเป็นจริงๆ ไม่มี ไอ ซี หรือว่าโมดูลตัวนี้อยู่ แต่ว่ามีภาคจ่ายไฟตัวนี้อยู่นะครับ สามารถเอามาแปลงได้เหมือนกัน ก็ยกยกชุดไฟ สิบสอง โวลต์น่ะ ถอด ไอ ซี ตัวนี้ออก ไฟ สิบสอง โวลต์ไปต่อเข้าตรง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็เอาชุดไฟ สิบสอง โวลต์มาเข้าตรง ขาหนึ่ง ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า ได้เลย แล้วก็อ่าคร่อมกราวคร่อมอะไรไปนะครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าชุดไฟ สามร้อย โวลต์ก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ เอาแค่ชุด สิบสอง โวลต์มาจ่ายแทน ไอ ซี ตัวนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าบอร์ดของ แอล จี นะครับ หม้อแปลงไหม้อะไรไหม้นะครับ ชุดหม้อแปลงไหม้ หาหม้อแปลงไม่ได้นะครับ สมมุตินะ สมมติว่าอยากแปลงนะครับ ก็สามารถแปลงได้เหมือนกัน หรือว่าจะหาซื้อของมือสองมือหนึ่งก็มันก็น่าจะมีขายอยู่แหละ ไอตัว บอร์ดตัวหม้อแปลงนะครับ หรือว่าบอร์ดมือสองก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ในกรณีที่เร่งด่วนเนาะ สำหรับมีติดบ้านติด อ่าโต๊ะ ติดลิ้นชักไว้นะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆ ถ้าช่างที่ดูวงจรเป็นหรือว่าดู ดูลายวงจรดูวิเคราะห์วงจรเป็นนิดหนึ่งนะครับ ก็ รู้จุดนะครับ ถอดอะไรเก่าออกอ่า ใช้ตัว สิบสอง โวลต์ ตัว ห้า โวลต์นี้ไปจำแทนภาคจ่ายไฟเดิมได้เลย ประโยชน์ของมันนะครับ แล้วก็หาซื้อตามเว็บทั่วไปได้เลยนะครับ Shopee นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ขายเนาะ จริงๆมันขายได้ไหม มันก็ขายได้ แต่ว่ามันไม่มีเวลา ที่ว่าสะดวกส่งนะครับ ก็ขายเช่นว่าลูกค้าขอซื้อชิ้นหนึ่งเนี่ย แล้วก็ เราก็ไม่สะดวกไปส่งให้หรอกว่าชิ้นหนึ่งก็เอาไปส่งให้อย่างนี้นะครับ ราคา อืม ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณนั้น อาจจะถึง อาจจะถึงสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่หาได้เนาะ ตัวนี้นำมาให้ดูเฉยๆนะครับ ของผมก็สั่งมาไว้ใช้เหมือนกัน ก็สั่งมาทีละประมาณ ห้าชิ้น สิบชิ้น หรือว่าสิบห้าชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นมีเงินอยู่ในบัญชีเยอะแค่ไหนนะครับ หรือว่า ความจำเป็นมันมันเสียบ่อยแค่ไหนในช่วงนั้นนะครับ ผมก็จะสั่งมาเก็บไว้อ่า ไม่เสียนะครับ เก็บไว้เป็นปีมันก็ไม่เสียนะครับ ของพวกนี้มันก็ยังมีต้องได้ใช้อยู่แล้ว ประจำนะครับ โอเคครับ ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับบอร์ดจ่ายไฟตรงนี้นะครับ เน้นใช้กับตัวบอร์ดของเครื่องซักผ้า samsung นะครับ ที่ว่ามีปัญหา เสียบ่อยอ่า บอร์ดตัวนี้จะเสียบ่อยครับ อาการเปิดเครื่องไม่ติดติดติดดับๆนะครับ ก็ลอง ติดโต๊ะไว้เปลี่ยนดูนะครับ